ไก่ไหมครับไก่ หมาไหมครับหมา หมามีสองตัว ตัวหนึ่งก็สีดำ อีกตัวหนึ่งก็สี ดำออกเขียว ตัวนี้จะดุมาก ไม่ค่อยเห่า กัดอย่างเดียว แต่ตัวสีดำนี้เห่า แต่ขี้กลัวไม่ค่อยกัด เห่าแต่ไม่กัดนะหมาตัวนี้ สู้ตัวนี้ไม่ได้ ตัวนี้ไม่เห่าเลย ก็เห่า มันก็ช่วยกันเห่าอยู่นะกลางคืน สลับกันเห่า ตัวหนึ่งขึ้น ตัวหนึ่งลง ตัวหนึ่งขึ้น ตัวหนึ่งลง ไก่ตัวนี้อยู่ร่วมกับเพื่อนไม่ได้ โดนเพื่อนรุม ไม่รู้ว่า ไปทำอะไรให้เพื่อนไม่พอใจ นี่ ก็เลยต้องเอาออกมาอยู่ข้างนอก นี่ โดนพวกนี้ โดนพวกนี้รุม รุมกันทำไมก็ไม่รู้ อยู่ด้วยกันก็ไม่เป็น สวยเลยครับ หงอน ดูไก่สวยแล้วมาดูเป็ดสวยครับนี่ สวยสวย มีตัวเมียสองตัว ตัวผู้หนึ่งตัว คลิปนี้ก็ไม่มี อะไรแล้วครับ ถ่ายให้ พี่น้องดู นี่พี่น้อง ดูหงอนมันดำหมดเลย นี่ โดน โดนเพื่อนรุมพี่น้อง ไม่รู้ไปทำผิดใจอะไรเพื่อน เข้ากับเพื่อนไม่ได้เลย เพื่อนรุมจิก รุมเตะ เคยเห็นแต่หมาหมู่ครับ ตอนนี้เห็นไก่หมู่ ไก่หมู่รุม ไก่สิบตัวรุมไก่ตัวเดียวพี่น้อง กลางคืนก็ต้องให้ มืดก่อน ให้มัน โยนเข้าเล้าให้มันไปนอนด้วยกัน ตอนเช้าก็ต้องเอาออกแต่เช้า ถ้าไม่เอาออกก็โดนรุมอีกครับ หัวซุกหัวซน อืม เอาออกมาอยู่ตัวเดียว ออกมาอยู่ข้างนอก ถ้าไม่โดนรุมมันก็จะได้อยู่ข้างในเหมือนเพื่อนมันนั่นแหละ อืม ดูไก่ดูหมาดูเป็ด แล้วก็มาดูปลาในสระครับผมนี่ เอาสระเอาปลามาปล่อยในสระ นี่ครับในสระ ในสระด้วยในร่องด้วย ในร่องน้ำนี่ครับ เอาปลามาปล่อย เอาปลามาลง เพื่อได้กิน เหลือจากกินก็ขายครับพี่น้อง วิวทิวทัศน์ ก็สวย วิวทิวทัศน์รอบๆครับ มองนี่เห็นหน้าปังครับมองนี่เห็นหน้าปัง อันนี้ขนุนอืมเป็นหน่วยแล้ว ขนุนเป็นหน่วยน้อยๆแล้ว อ่า ทั้งนี้บ่ครับทั้งนี้ก็เป็น ที่ของคนอื่นนะครับเด้อ ทั้งนี้เป็นที่ของคนอื่น ที่เห็นเขียวๆนี่ก็คือต้น ก้านจองครับผักก้านจอง ต้นก้านจอง เขียวๆไกลๆนั่นก็คือข้าว ข้าวกับข้าวโพดครับ นี่ครับก้านจอง ก็ให้เบิ่ง ส่ำนี้เนาะครับเนาะโอ้ยปวดหัวหัวมึนตึบเลยเฮ็ด หยังก็บ่เป็นพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่ถูกเลย อยากถ่ายคลิปแต่ว่าบ่มีแนวถ่าย ถ่ายแต่เป็ดแต่ไก่แต่หยังนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่งมัน กดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนให้แหน่เด้อครับเพราะเป็นกำลังใจเพราะให้ได้ มีแนวถ่ายนำเพิ่นแหน่ บ่มีแนวถ่ายวิดีโอเลย นี่ครับต้นไม้ก็ ต้นไม้ทั้งภูเขาครับจากที่เคย หน้าฝนก็จะเขียว หน้านี้ก็ติด ออกสีน้ำตาลแล้วครับ ใบไม้มันร่นมาแล้ว นี่ครับ คาดว่าอีก ประมาณปลายเดือนมกรา ถึงกุมภานี่ก็ ไฟป่าก็มาแล้วครับ ไฟป่าจากฝีมือมนุษย์ ไม่ใช่จากธรรมชาติ นี่แล้วครับ น้ำกิน ย้ำหิว ย้ำหิวได้พี่น้อง นี่ กล้วย หรือว่าอยากเติมพลังก็มีรังนกครับ นี่ รังนก เติมพลังได้ <laughs>